นี่นะครับก็เป็นส่วนของ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ หรือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์พันกรนะครับ นี่นะครับจะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือกวนซีอิมนะครับ นี่นะครับเป็นพันกรนะครับ เป็นปางพันกรนะ นี่นะครับจะเป็นปางขี่ปลานะครับ มีความกลิ่นหอมของดอกไม้นะครับนี่ ของข้าของพระองค์นะครับ จะเป็น พระพุทธกวนอิมสีหยกนะ ครับจะเป็นพระพุทธกวนอิมนะ นี่จะเป็นอะไรอ่ะพุทธกงเหรอ ไม่น่าใช่พุทธกง แต่กุนไหม อ่าหมาเจ้าโปนะครับหมาเจ้าโป องค์ในสุดจะเป็นหมาเจ้าโปนะครับซ้ายขวาคือจะเป็นหูทิพตาทิพย์ อันนี้แต้กุลนะครับแต้กุลเจ้าพ่อกวนอู ก็มีสาวกของท่านนะครับ มีแต้กุลนะครับหมาเจ้าโปหมาเจ้าจะอยู่ในพุทธทั้งพุทธทั้งเต่านะครับ จะมีเทพเจ้าแห่งโชคลาภไทชิงเอียนะครับ มีแต้กุลหมาเจ้าโปนะฮะ หมาเจ้าโปก็คือ แม่ทับทิมนะครับ แล้วก็เต้กุลก็คือเจ้าพ่อกวนอูนะครับ เส้นจ๋าตรงจื้อนะครับ หยกลู่ ตรงนี้มีหมาโจ้
ปิด
ครับ
ปิดก่อนก็ได้
ให้ดูว่าบริการ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็กำลังทำอยู่นะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ กันน้ำเข้า อารามนะครับ จะเป็นอารามพุทธมหายานนะครับ พันกรพันเนตรนะครับ แล้วข้างหน้าตรงนั้นข้างหน้าจะเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ ก็จะ <coughs> มี พระถังซัมจั๋งไม่ใช่ตีจังอ้วงนะครับ อยู่นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนของพระอุโบสถนะครับ